สวัสดีครับผม tc14 FC Mobile นะฮะวันนี้ก็เรามาอยู่กับ รายการคนดวงดี vs แลกเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับคิวของแลกเปลี่ยน TOTY 85-97 ซื้อขายไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคจะก่อนไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง tc14 FC Mobile ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ยาวๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมนะ โอเค อะไรก็ได้มีนักเตะ70บวก10 คนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ชิวๆนะ เล่นหาแต่กิจกรรมได้อยู่แล้ว มีนักเตะ83บวก10 คน อันนี้ก็หาได้ชิวๆอยู่แล้วครับผม แต่ผมรีบไงผมเลยซื้อมาอะไร ต่อมาเป็นนักเตะ85 2 คน อันนี้ก็ชิวๆครับ หาได้อยู่แล้วนะครับ ภารกิจที่แล้วแจกเยอะเหมือนกันนะบอยการ์ด แล้วก็กดแลกเปลี่ยน กดปลดล็อกไป มีเสียงรบกวนขออภัยนะ เพราะวันนี้อัดข้างนอกครับ แล้วเป็นตอนคืนมันก็เลยมีเสียงรถเยอะหน่อยนะฮะ โอเค นักเตะ TOTY 85ถึง97 ซื้อขายไม่ได้กดมา1ที่ แล้ววอล์กไหมไม่วอล์กครับผมเป็นทางของโกโลวินนะครับ LM จากไอซ์มอนาโก แล้วไปกดรับที่ภารกิจกันต่อเลยนะครับ จะได้เป็นคลิปนั้นจะได้ยาวๆหน่อย นะลุ้นนักเตะคลาเวอร์ชัน85ถึง89 หรือเปล่าวะ มองไม่เห็น นะภารกิจแลกเปลี่ยน TOTY วอล์กมา การ์ดเขียวๆ ประเทศอะไรวะเนี่ย โอ้โห ประเทศเกลือเลยแหละ ตามที่เห็นเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นอะไรชั้นดีเหมือนกันนะ สามารถนำไปย่อยอีก เอาไปแลกเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งได้ นะ เนี่ย ก็เดี๋ยว กดแลกเปลี่ยนอีกอันนี้แล้วกัน เนี่ย อีกรอบหนึ่ง85ถึง97อีกรอบหนึ่งจัดไป ดูมันกดคานาวาโลไปหรือเปล่าอย่ากดคานาวาโลไปนี่ร้องนะบอกไว้ก่อน ไม่ได้คานาวาโล93นะ จะเอาคานาวาโลล่าง87ไปอ่ะ เช็คแล้วไม่มีอะไรครับ ปลดล็อกไป วอล์กหรือเปล่า โอเค กดมา ไม่วอล์กอีกแล้วครับ เป็นมิโตมะอีกแล้วครับผม โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ แลกเปลี่ยน นะฮะ อันนี้ก็ไม่น่าแลกได้นะ ใช่ เสียคานาบาโล เสียมิโตมะ เสียเอนโดไปอีก ไม่คุ้มครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมเจอกันที่สำหรับคลิปใหม่สวัสดีครับผม คลิปใหม่มาทุกวัน ทุกๆ2วันนะครับผมนะ โอเค